ตอนนี้สิ่งที่คนพูดถึงมากที่สุดก็คือเรื่องปัญหาเศรษฐกิจนะครับแน่นอนครับเอกชนเขาอยากจะเห็น การเมืองมีเสถียรภาพมันจะมีผลต่อการลงทุนนะครับถ้าการเมืองนิ่งการทำธุรกิจก็น่าจะดีไปด้วยขณะที่ประชาชนเนี่ยก็อยากจะให้รัฐบาลใหม่เร่งแก้ปัญหาปากท้องครับ และบางส่วนก็หวังว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตจะได้เดินหน้าต่อครับ บรรยากาศการค้าขายที่ตลาดนัดในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับพ่อค้าแม่ค้าบอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าค้าขายค่อนข้างซบเซา แม่ค้าขายเสื้อผ้ามือสองคนนี้บอกว่าช่วงนี้ค้าขายยากขึ้นครับประชาชนซื้อของน้อยลงยอดขายหายไปกว่า 30% ส่วนหนึ่งเนี่ยเชื่อว่ามาจากปัญหาเศรษฐกิจค่าครองชีพสูงขึ้นทำให้ต้องประหยัดค่าใช้จ่ายครับ
มันก็แย่ลงกว่าเดิมอะค่ะพี่เหมือนเมื่อก่อนลูกค้ามันตัดสินใจซื้อง่ายแต่เดี๋ยวนี้จะคิดหนักกว่าเดิมในการหยิบซื้ออะค่ะพี่เพราะว่าแบบเขาจะซื้อสิ่งที่สำคัญก่อนมันก็เศรษฐกิจมันก็แย่กว่าเดิมอะค่ะ
ชาวสงขลาอีกคนหนึ่งนะคะก็บอกว่าต้องการให้นายกรัฐมนตรีคนใหม่เข้ามาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเป็นเรื่องเร่งด่วนเพราะว่ารายได้ไม่พอกับรายจ่ายราคาสินค้าสูงขึ้นแต่ก็ไม่มั่นใจว่าจะสามารถทำได้หรือไม่เพราะว่ายังไม่เคยเห็นผลงานค่ะ
ก็ต้องรอดูผลงานแก แต่ถ้าส่วนตัวก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไร
เพราะว่าอะไรทำไมถึงแบบยังไม่มั่นใจยังไม่เห็นผลงานหรือว่า
ค่ะ ใช่ๆใช่ค่ะเพราะแกก็อยากให้โอกาสแกทำงานอะนะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าแกเพราะแกยังไม่มีประสบการณ์
อา
ขณะที่ประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มปลาส้มบาตูมัสจังหวัดยะลาบอกว่าต้องการให้นายกผลักดันนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตครับเพื่อกระตุ้นการใช้จ่าย
ในครอบครัวก็มี6คนแล้วก็ถ้าลูกๆได้4คนก็40,000แล้วพ่อกับแม่อีก2คนก็เป็น60,000แต่
ชะลอตัวจากหนี้ครัวเรือนที่อยู่ในระดับสูงนะคะที่ขยายตัวได้คือภาคการท่องเที่ยวที่ได้อานิสงส์จากนักท่องเที่ยวมาเลเซียเข้ามาในช่วงวันหยุดก็เลยต้องการให้การเมืองมีเสถียรภาพเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายต่างๆถ้ามีการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆก็จะส่งผลกับความเชื่อมั่นของการลงทุนค่ะ
ความไม่มีเสถียรภาพทางการเมืองของประเทศไทยเนี่ยผมว่ามีผลอยู่แล้วในการที่จะเรียกความเชื่อมั่นในการลงทุนของต่างชาติที่เราผลักดันอยากให้มี FDI จากต่างประเทศเพิ่มขึ้นเนี่ยแต่การที่รัฐบาลมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆหรือไม่มีความมีเสถียรภาพเนี่ยสิ่งที่เราเคยไปคอมมิตไปขายของกับต่างประเทศไว้วันนี้เขาก็ไม่รู้ว่ายังเป็นตามข้อตกลงที่คุยกันได้หรือเปล่าผมว่ามันก็จะกระทบเรื่องของภาคการลงทุนนะครับในส่วนที่ข้อความไม่แน่นอนตรงนี้ทำให้ต่างชาติเขาต้องชะลอการตัดสินใจขณะเดียวกันเราอย่าลืมเราไม่ได้อยู่คนเดียวในภูมิภาคเรามีเวียดนามเรามีอินโดนีเซียมีมาเลเซียมีสิงคโปร์มีอะไรที่เขาดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติเช่นกันฉะนั้นทางต่างชาติเขามีการเปรียบเทียบอยู่แล้วว่าประเทศไหนมีความสามารถมีเสถียรภาพมากกว่ามีสิทธิประโยชน์จูงใจมากกว่าก็ต้องระวังครับเพราะว่าประเทศไทยพอเราเปลี่ยนแปลงแบบนี้นโยบายมันก็จะขาดความต่อเนื่องผมว่ามันก็กระทบอยู่แล้ว
กระทรวงพาณิชย์ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับจัดงานมหกรรมการค้าชายแดนไทยมาเลเซียครับโดยนำสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดรวมถึงสินค้าอุปโภคบริโภคจากวิสาหกิจชุมชนและเอกชนมาจำหน่ายครับในช่วงวันที่ 15 ถึง 18 สิงหาคมที่สวนหย่อมสุภสารรังสรรค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับคาดว่าเงินจะสะพัดไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาท